สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mystery Diary นะคะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง My Teacher My Love สาวเดอดากับคู่ขาโหด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาฟังกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่นางเอกของเรา สาวมัธยมผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใส กำลังแอบมองชายที่เธอชอบ ขณะที่อยู่บนรถไฟ เมื่อชายผู้นั้นลงไป เธอก็รีบลงไป เพื่อที่จะสารภาพรักกับเขา แต่กลับถูกฝ่ายชายห้ามไม่ให้พูดถึง2 ครั้ง พร้อมกับวิ่งหนีเธอไปในทันที นางเอกก็ได้แต่ทำหน้าเหวอที่ตนนั้นได้ถูกปฏิเสธ โดยที่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย เธอจึงมาร้องบ่นให้เพื่อนเธอฟังว่า เธอนั้นโดนหักอกอีกแล้ว ขณะที่นั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่ผ่านมา เธอนั้นมีความพยายามที่จะเตรียมพิชิตใจหนุ่มมากมายหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเธอทานอาหารเสร็จ ขณะที่เธอกำลังจะจ่ายเงินนั้น เธอเพิ่งรู้ว่าเงินของเธอไม่เพียงพอ เธอจึงรีบขอร้องให้เพื่อนมาช่วยเธอจ่ายเงินหน่อย เพราะตอนนี้มีคนต่อแถวรอยาวมาก แต่ทันใดนั้นเองก็มีชายผู้หนึ่งยื่นมือมาช่วยจ่ายเงินให้ นางเอกอึ้งความหล่อเหลาของชายผู้นี้ ก่อนที่เธอจะพยายามขอเบอร์ติดต่อเขาไว้เพื่อคืนเงินเขา แต่เขากลับเมินและเดินจากโดยไร้คำพูด ในวันถัดมา นางเอกได้ทักทายทุกคนอย่างปกติในโรงเรียน โคตาเกะ ชายหนุ่มหัวทองที่เป็นเพื่อนสนิทของนางเอกได้เอาข้าวกล่องเคาะหัวพร้อมบ่นเธอว่า หยุดบ้าได้แล้ว แม้แต่ข้าวกล่องเธอยังลืมได้เลย เธอจะไปมีแฟนได้อย่างไร นางเอกก็แซวกลับว่า โคตาเกะก็ไม่มีแฟนเหมือนกันนี่ จึงเริ่มมีการถกเถียงกัน หลังจากนั้นออดเรียนก็ดังขึ้น ก็ได้มีคนเข้ามาในห้อง พร้อมแนะนำตัวว่า เขาชื่อฮิโรมิสึ จะมาเป็นอาจารย์คณิตศาสตร์และครูประจำชั้น เมื่อนางเอกเห็นหน้าอาจารย์แล้ว เธอจึงลุกขึ้นถามว่า เป็นพี่ชายที่เจอกันเมื่อวานใช่ไหม แต่เขากลับปฏิเสธ และบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อน ระหว่างเรียน นางเอกพยายามทำคะแนนชนะใจเขา โดยบอกให้เพื่อนในห้องเรียน เงียบเวลาอาจารย์สอน แต่กลับโดนอาจารย์ตอบกลับว่า ใครไม่อยากเรียนก็เรื่องของเขา เธอจึงหน้าเหวออีกครั้ง และสงสัยว่า เขานั้นเป็นอาจารย์จริงหรือ หลังจากจบคาบเรียน นางเอกได้เอาค่าอาหารไปคืนและปรึกษาความรักกับอาจารย์ แต่กลับถูกพระเอกตอกหน้า โดยเอากระดาษตามหาคนมุ้งมิ้งมาให้นางเอก แปะไว้ที่หลังแทน นางเอกรู้สึกโกรธมาก จึงปากระดาษทิ้งใส่อาจารย์ และบอกว่า สักวันหนึ่งเธอก็จะได้เจอกับคนที่เธอรักอย่างแน่นอน หลังจากกลับมาที่ห้องเรียน นางเอกได้รับจดหมายบอกรักที่วางไว้ในตู้ล็อกเกะพร้อมนัดเจอเธอที่น้ำพุในโรงเรียน และถูกขอคบโดยโคบายาชิ ชายหนุ่มที่เขียนจดหมายให้เธอ ด้วยความดีใจ นางเอกจึงกรี๊ดตอบรับพร้อมน้ำพุที่เพิ่งออกมา ด้วยความตื่นเต้นในวันเดท เธอข้ามถนนโดยที่ไม่ได้ดูสีไฟขณะที่เตรียมแพลน อาจารย์ได้ลากเธอเอาไว้ พร้อมบ่นถึงความซุ่มซ่ามของเธอ และทั้งสองก็ได้แยกกันไปทำธุระของตัวเอง นางเอกที่ได้มาตามนัดของโคยาบาชิ เธอต้องอึ้งกับเดทแรกของเธอด้วยรองเท้าที่แต่งด้วยโซ่แนวคาวบอย เสียงร้องที่แหลมคม นิ้วก้อยที่ชี้ฟ้า การกินของเขา มือที่จับมือเธอและเต็มไปด้วยเหงื่อ นางเอกบ่นพึมพำให้กับเพื่อนๆของเธอ และมีโคเตเกะแนะนำให้เธอทำอะไรแปลกๆ หากเขาชอบเธอจริงๆ ยังไงเขาก็รับเธอได้ แต่สุดท้ายแล้ว นางเอกก็โดนบอกเลิก และถูกผลักลงบ่อน้ำพุ พระเอกที่เห็นเหตุการณ์จึงได้ยื่นมือเข้าไปช่วย แต่กลับถูกปฏิเสธ ด้วยความอายของนางเอกนั้น เธอจึงพยายามหัวเราะดังๆ เพื่อกลบเกลื่อน พระเอกได้บอกเธอว่า เธอนั้นควรหยุดใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย และควรหาอะไรทำแบบมีเป้าหมายก่อนที่จะเดินจากไป โดยปล่อยให้นางเอกนั้นยืนคิดอยู่คนเดียว เธอจึงตัดสินใจที่จะรักษาระยะห่างกับอาจารย์ เพราะเธอคิดว่าอาจารย์นั้นเป็นคนที่เย็นชามากๆ แต่เธอเพิ่งรู้ว่าเธอนั้นเป็นเวรส่งหนังสือคณิตศาสตร์ให้อาจารย์ในวันนี้ หลังจากที่เธอเข้ามาในห้องพักครู ก็ได้พบว่ามีเด็กนักเรียนพยายามเข้ามาจีบอาจารย์ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความเย็นชาของเขา นางเอกจึงตัดสินใจหลบใต้โต๊ะเพื่อสังเกตการณ์ แต่ถูกพระเอกจับได้และใช้ให้มาช่วยปั๊มเอกสารกับเขา ระหว่างที่สนทนากัน เธอถามพระเอกว่าทำไมถึงอยากจะมาเป็นอาจารย์ เธอเลยเดาว่าที่พระเอกมาเป็นอาจารย์นั้น เพราะอยากเป็นเหมือนตัวละครในอนิเมะหรือเปล่า แต่เธอกลับจำชื่อตัวละครไม่ได้ เลยพยายามแสดงท่าทางต่างๆให้อาจารย์เดาชื่อเอา จนกระทั่งอาจารย์บอกว่า เธอหมายถึงกินปจิเซนเซหรือเปล่า เธอตอบว่าใช่ พระเอกจึงหัวเราะ พร้อมส่งรอยยิ้มอันอ่อนโยนมาให้เธอ โดยบอกว่านางเอกเป็นคนที่ตลกมากๆ เขานั้นไม่ได้หัวเราะอย่างนี้มานานแล้ว จึงทำให้ใจนางเอกนั้น หัวใจพองโตและเต้นแรงเอามากๆ แต่ด้วยสถานะของทั้งสองคน นางเอกได้ปฏิญาณตนว่าจะไม่หลงรักอาจารย์โดยเด็ดขาด โดยสร้างกฎว่าเขาจะไม่มองไม่พูดกับอาจารย์เลย แต่เธอต้องตกใจกับไหปลาร้าของอาจารย์ที่กำลังดึงเสื้อกันหนาวลงมา ขณะที่ขอให้เธอช่วยยกกล่องเอาไว้ เธอตัดสินใจเดินหนีและถูกอาจารย์เรียกเข้าพบ เพราะเห็นว่าเธอนั้นไม่ตั้งใจเรียน เธอจึงถามว่าอาจารย์เป็นห่วงเธอหรอ อาจารย์ตอบสั้นๆว่า อืม ใจเธอเต้นไม่หยุดอีกครั้ง และถูกอาจารย์เรียกมานั่งใกล้ๆ เพื่อเป็นที่ปรึกษาทางใจให้กับเธอ เธอจึงตัดพ้อว่า ไม่มีใครมาชอบคนอย่างเธอหรอก เพราะเธอนั้นทั้งจน เรียนไม่เก่ง แต่อาจารย์กลับให้กำลังใจเธออย่างอ่อนโยน และบอกว่าต้องมีคนมองว่าเธอนั้นน่ารักในสายตาชายผู้นั้นอย่างแน่นอน ด้วยความเขินอาย เธอจึงเดินหนีออกจากห้องไป ก่อนที่จะมาติดอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียน เพราะฝนตกหนักมาก เธอจึงกะจะรอให้ฝนหยุดตก แล้วค่อยกลับบ้าน แต่เธอกลับพบเจอกับอาจารย์ที่กะจะให้เธอยืมร่ม แต่พบว่ามีคนเอาไปใช้แล้ว อาจารย์จึงถอดเสื้อสูทออกมา และเดินพร้อมกันไปที่รถ หลังจากถึงบ้านของนางเอก เธอกล่าวขอบคุณอาจารย์ และวิ่งหลบฝนเข้าบ้าน แต่กลับพบว่าบ้านของเธอล็อกและเข้าบ้านไม่ได้ อาจารย์จึงพาเธอกลับมาบ้านของเขาเอง เธอจึงหยิบเพนกวินมา พร้อมบอกว่ามันน่ารักมากนะ แต่ไม่เหมาะกับอาจารย์เลย เพื่อลดความตื่นเต้นของเธอ พระเอกเล่าว่าไซมอนเพื่อนเขาได้ให้เขาไว้ พร้อมนำกลับไปวางที่เดิม โดยผ่านหลังเธอนั่นเอง และลูบหัวเธอเบาๆ พร้อมชมเธอ หลังพบว่าเธอนั้นทำหัวข้อคณิตได้สำเร็จ นางเอกจึงตัดสินใจบอกรักอาจารย์ แต่กลับถูกปฏิเสธทันที เพราะพระเอกบอกว่าพวกเขาเป็นครูศิษย์ไม่มีทางเกิดความสัมพันธ์แบบนี้ เธอจึงถามว่าแล้วทำไมต้องมาอ่อนโยนกับเธอ และทำให้เธอหลงรักด้วย ก่อนที่จะท้าอาจารย์ว่า เธอจะทำให้เขาตกหลุมรักเธอให้ได้ อาจารย์จึงตอบรับคำท้าเธอในทันที วันถัดมา เธอจึงแต่งตัวแบบเซ็กซี่และมายืนรออาจารย์ แต่ถูกอาจารย์ตอกหน้าไป แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ นางเอกจึงมาช่วยอาจารย์ล้างรถ หรือช่วยอาจารย์ยกของมากมาย อาจารย์บอกกับเธอว่า เขาอยากให้เธอเป็นตัวของตัวเธอเองมากกว่า เขารู้สึกว่านางเอกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย จนกระทั่งมาถึงเวลาโฮมรูม โรงเรียนกำลังจะมีการจัดงานเทศกาลขึ้น อาจารย์จึงถามหาอาสาสมัครในการเป็นผู้ดูแลงานประสานเสียงของงานเทศกาล นางเอกรีบเสนอตัวเองพร้อมกับลากเพื่อนของเธอไปด้วย ระหว่างที่พวกเขาปรึกษาเรื่องเพลงนั้นได้ถูกอาจารย์ปฏิเสธ และขอให้เธอไปหาเพลงมาใหม่ นางเอกจึงขอตัวไปหาเพลง พร้อมเดินออกจากห้องไป และอาจารย์ก็ได้มาพบกับโคตาเกะที่ห้องสมุดอีกครั้ง โคตาเกะสงสัยว่าอาจารย์ต้องมาลงมือช่วยนักเรียนถึงเพียงนี้เชียวหรือ พร้อมเดินจากไป โดยปล่อยให้อาจารย์ยืนมองอยู่ตรงนั้น ตัดภาพมาที่นางเอกที่กำลังฝึกการเปล่งเสียง โคตาเกะได้ชวนเธอไปเป็นคู่เต้นรำในงานวันเทศกาล หากเธอยังไม่มีคู่ เธอจึงขอบใจโคตาเกะเป็นอย่างมาก ที่มีโคตาเกะอยู่เคียงข้างเธอในวันที่เธอไม่มีใคร โคตาเกะได้ยิ้มเฝื่อนๆและพยักหน้า เวลาต่อมาเพื่อนๆของนางเอกก็ได้มาพูดคุยกับนางเอกว่า อาจารย์ดูเหมือนเป็นคนที่เย็นชาและไม่สนใจนักเรียนเลย แต่เธอกลับไม่เห็นด้วย และเถียงกับเพื่อนเธอว่า อาจารย์เป็นคนที่ดี และใส่ใจนักเรียนมากๆนะ ตามด้วยพระเอกที่เดินเข้ามาเล่นเปียโน พร้อมบอกว่า วงประสานเสียงก็จำเป็นต้องมีดนตรีประกอบ โดยไม่เอ่ยถึงเรื่องเขาที่ได้ยินเลย และบอกว่าเขาจะมาเล่นดนตรีประกอบให้เอง จนถึงเวลากลับบ้านนั้น อาจารย์ก็ได้ถามว่า พรุ่งนี้นางเอกว่างไหม จะชวนนางเอกออกไป นางเอกจึงรีบตอบรับโดยไม่ลังเลทันที วันต่อมา นางเอกเตรียมตัวและขึ้นรถอย่างมีความสุข แต่กลับพบว่ามีเพื่อนเขามาด้วย นางเอกจึงรู้สึกผิดหวังอีกครั้ง เมื่อไปถึงร้านหนังสือ อาจารย์ได้ให้ทุกคนหาเพลง และบีบหน้านางเอกอย่างเอ็นดู เพราะนางเอกวุ่นวายไม่หยุด โคตาเกะจึงบอกให้อาจารย์หยุดทำแบบนี้ เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ พร้อมเดินจากไป หลังถูกอาจารย์สวนกลับว่า คนที่คิดไกลคือใครกันแน่ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปเข้าร่วมงานดนตรี โดยที่มีหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมาเล่นเปียโนบนเวที พร้อมบอกว่าเพลงนี้เธอนั้นอยากจะมอบให้กับคนที่ชื่อยูกิจัง ระหว่างที่เธอแสดงนั้น พระเอกกลับมองเธอด้วยแววตาที่โศกเศร้า ระหว่างขับรถกลับบ้าน พวกเขาก็ได้ฟังเพลง Overdrive โดยที่นางเอกแซวว่าดูเหมือนอาจารย์จะชอบเพลงนี้มากเลยนะ อาจารย์ยิ้มตอบ และบอกว่าเพลงนี้คือไซมอนเป็นคนแนะนำให้เขาฟัง และเขาก็ชอบเพลงนี้เอามากๆ จนมาถึงบ้าน นางเอกหลังจากที่เธอกำลังลงรถนั้น ได้ถูกอาจารย์พบเห็นไดอารี่ของนางเอก และโชว์รูปที่นางเอกวาดเขา พร้อมแซวว่าขอเผาทิ้งได้ไหม แต่นางเอกได้ขอไว้ และขอบคุณอาจารย์ที่พาเธอไปเที่ยวในวันนี้ ต่อมานางเอกก็เริ่มเตรียมงานประสานเสียงพร้อมเพื่อนๆของเธออย่างมุ่งมั่น และเพื่อนๆของเธอก็ได้ไปชวนอาจารย์ให้ไปร่วมงานเต้นรำที่งานเทศกาล นางเอกจึงใช้โอกาสชวนพระเอกไปงานเหมือนกัน พร้อมบอกว่าคู่รักที่จุมพิตในงานโปรเจกต์แมปปิ้งนั้นจะคบชั่วนิรันดร จะถูกพระเอกมองว่าไร้สาระและปฏิเสธในทันที ระหว่างที่นางเอกตื้ออยู่นั้น ทั้งคู่ก็ได้ไปเจอไซมอนซูกะ หญิงสาวที่เธอเคยเจอในงานดนตรี และทำให้เธอนึกถึงรูปภาพในบ้านของพระเอกอีกครั้ง โดยที่เธอเข้าใจผิดมาตลอดว่าไซมอนคือผู้ชาย ตัดภาพมาที่แนะนำอาจารย์ใหม่เข้าโรงเรียน ซูกะได้แนะนำตัวและบอกว่าเธอจะมาเป็นอาจารย์ในโรงเรียนชั่วคราว2อาทิตย์ พร้อมเดินไปจัดเสื้อพระเอกอย่างคุ้นเคย นางเอกได้แต่มองไปอย่างน้อยใจ ต่อมาอาจารย์สุกะได้มาขอเป็นคนเล่นดนตรีประกอบให้กับห้องของพระเอก ด้วยความน้อยใจนั้น นางเอกจึงเขียนว่าอาจารย์คือคนโกหกบนกระดาน อาจารย์ได้เข้ามาแล้วก็บอกกับเธอนั้น เขาไม่ได้โกหกและไม่ได้มีอะไรมากเกินจริงๆ แต่เพื่อนนางเอกกลับคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ ซึ่งทำให้นางเอกรับไม่ได้และวิ่งหนีกลับบ้าน ระหว่างที่ไปโรงเรียน นางเอกได้เจออาจารย์สุกะและถามเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับพระเอก อาจารย์สุกะจึงตอบกลับว่าเขาและเธอเป็นเพื่อนที่สนิทกันตั้งแต่เด็ก และได้ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสด้วยกันอีกด้วย นางเอกจึงตัดสินใจประเมินครูสุกะเพื่อที่จะเอาชนะเธอ โดยพบว่าครูสุกะได้ใช้ครีมทามือ ฉีดน้ำหอมผู้ใหญ่ ยอด follow ในโซเชียลเป็นแสน และยังเป็นคนอ่อนโยนอีกด้วย จนเธอเหลือบไปเห็นนกเพนกวินที่แขวนอยู่บนมือถือ ครูสุกะจึงเล่าว่านี่คือรักแรกของเธอเอง นางเอกจึงมาว่าพระเอกว่าเขาเป็นคนขี้โกหก ที่เขาบอกว่าเขาไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับครูสุกะเลย ประจบกับครูสุกะที่เข้ามาพอดี นางเอกจึงบอกถึงความรู้สึกของเธอที่ใจเต้นทุกครั้งที่เจอพระเอก พร้อมเดินออกไปด้วยความโศกเศร้า แต่พระเอกก็เข้ามานั่งทานข้าวด้วย ขณะที่นางเอกกำลังเสียใจกับเหตุการณ์เมื่อกี้ ระหว่างทางพระเอกได้อธิบายถึงความสัมพันธ์ของครูสุกะกับเขา ว่าตอนเด็กเขาเป็นคนที่โดดเดี่ยว แต่มีสุกะคนเดียวที่เข้ามา support เขา ทั้งคู่จึงมีการแขวนนกเพนกวินไว้เป็นกำลังใจเวลาที่เขารู้สึกอ่อนแอ แต่สุดท้ายเขายอมแพ้ขณะที่เรียนต่ออยู่ที่ฝรั่งเศส จึงแอบหนีกลับมาเป็นอาจารย์ที่ญี่ปุ่น แต่เขาก็รู้สึกดีเอามากๆ ที่ตอนนี้เขาได้มาเป็นอาจารย์สอนที่นี่ นางเอกเลยรู้สึกดีใจมากที่ได้ยินคำนี้จากปากของพระเอกเอง จนมาถึงวันเทศกาล ขณะที่ทุกคนกำลังจะซ้อมใหญ่อีกครั้งนั้น นางเอกจึงเสนอที่จะไปเรียกตัวอาจารย์มาเอง แต่กลับพบว่าโปรเจกต์ mapping มีปัญหา อาจารย์จึงต้องคำนวณทำแผนใหม่เพื่อแก้ปัญหาเอง ครูสุกะเดินเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆนางเอก และได้บอกนางเอกว่าเขาชอบพระเอกมากนะ และอยากให้เขากลับไปเขียนวิทยาพนธ์ต่อที่อังกฤษ เพราะเขามีความสามารถพอที่จะได้รับรางวัลฟิลด์ ซึ่งนางเอกก็ตอบไปว่า หากอาจารย์ไปนางเอกต้องเสียใจมากๆแน่เลย แต่ครูสุกะกลับบอกว่า เพราะนางเอกเจ็บปวด เลยจะขัดขวางความสุขของพระเอกอย่างนั้นหรอ นางเอกมองพระเอกด้วยความโศกเศร้า และเดินออกไปในทันที ขณะที่ร้องเพลงนั้น นางเอกได้มองพระเอกด้วยความเสียใจ และคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ตั้งแต่เจออาจารย์ครั้งแรก ภาพที่เขาส่งยิ้มให้ ลูบหัวเธอเบาๆ ตอนที่เธอแก้โจทย์ได้ จนร้องจบเพลง แต่สุดท้ายแล้ว เธอกลั้นน้ำตาไม่ไหว จึงรีบเดินหนีออกมา เพื่อที่อยากจะหนีหน้าพระเอก แต่โคตาเกะนั้นก็ได้ไล่ตามเธอไป พร้อมบอกว่าเขาไม่โอเคที่อาจารย์ทำให้เธอเสียใจ แต่เขาไม่ชอบมากกว่าที่นางเอกหนีให้กับปัญหาแบบนี้ ตัดภาพไปที่งานโปรเจกต์ mapping นางเอกได้มาหลบอยู่ในห้อง พร้อมเขียนคำสุดท้ายลงในสมุดไดอารี่ พระเอกพยายามตามหาเธอในงาน แต่ถูกครูสุกะรั้งไว้ก่อน พร้อมกับงานที่กำลังเริ่มขึ้น เธอพยายามที่จะสารภาพรัก และบอกให้พระเอกเลิกหนีได้แล้ว พระเอกมองไปที่ครูสุกะ พร้อมบอกว่า ตอนนี้เขาไม่สามารถหนีกับความรู้สึกของเขาไปได้อีกแล้ว พระเอกจึงขอตัวที่จะไปตามหานางเอกต่อไป จนมาถึงห้องของพระเอก เขาเห็นนางเอกยืนรอเขาอยู่ในห้อง พระเอกที่กำลังจะสารภาพรักเธอนั้น ก็ได้ถูกนางเอกหันมายิ้ม แล้วตัดบทพร้อมกับพูดว่า อาจารย์ไม่สมควรมาอยู่ที่นี่นะ เขาไม่เหมาะที่จะเป็นครูเลย เขาควรกลับไปที่ฝรั่งเศสซะ พร้อมกับเดินหนีออกไป พระเอกที่กำลังอึ้งอยู่กับเหตุการณ์ ก็ได้แต่ยืนเศร้าอยู่ตรงนั้น สุดท้ายนางเอกจึงตัดสินใจที่จะเอาไดอารี่ที่เธอเขียนไปเผาทิ้งหลังโรงเรียน โคตาเกะก็พบเห็นเข้า จึงเสนอว่าเขานั้นจะเป็นคนเอาไปเผาทิ้งเอง ก่อนที่นางเอกจะวิ่งหนีไป แต่หลังจากที่เขาเปิดไดอารี่นั้น เขาก็ได้เอาไปให้อาจารย์ พร้อมบอกว่าอย่าทำให้เธอเสียใจอีกนะ พระเอกที่นั่งดูไดอารี่ทีละหน้า ก็ต้องหยุดชะงักกับคำพูดหนึ่งของนางเอก จึงตัดสินใจที่จะเดินไปที่ห้องพักครู พร้อมกับยื่นใบลาออกในวันนั้นทันที ทุกคนต่างยินดีกับงานรางวัลประสานเสียง แต่เพื่อนๆนางเอกนั้นก็ยังรู้สึกกังวลนางเอกที่ภายนอกอาจจะยิ้มแย้ม แต่วันนี้กลับไม่มีพระเอกอยู่ด้วย คู่ซูกะที่ได้มาเรียกพระเอกให้ไปขึ้นเครื่อง พร้อมบอกว่า ดีแล้วที่เธอไม่หนีปัญหา แต่พระเอกกลับตอบว่า เขากำลังเผชิญหน้ากับมันต่างหาก ตัดภาพมาที่นางเอก เธอได้บอกลาพระเอกผ่านเครื่องบินที่บินผ่านไป พร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยน 1 ปีครึ่งต่อมา นางเอกได้จบการศึกษามัธยมต้น และเดินไปพร้อมๆกับเพื่อนของเธอ จนเธอกลับไปเอากระเป๋าที่ห้องเรียน พร้อมเปิดเก๊ของเธอ เพื่อกลับบ้านนั้น เธอต้องตกใจอีกครั้งกับสมุดไดอารี่ของเธอ พร้อมค่อยๆเปิดอ่านมัน จนพบเห็นข้อความว่า อาจารย์อยากให้เธอไปเจอกันที่ห้องเตรียมการสอน หลังจากที่เธอมาถึงห้อง เธอได้เห็นอาจารย์ ยืนมองยิ้มให้กับเธออย่างอ่อนโยน พร้อมพูดยินดีกับเธอ และยังพูดอีกว่า ตอนนี้เขาไม่ใช่ครูของเธอแล้ว และยังบอกอีกว่า เขาควรที่จะทำในสิ่งที่เธอหวังในตอนนั้น พร้อมยื่นมือและคุกเข่าลง ตามด้วยจูบมือเธอเบาๆ กับบอกรักเธอ และจะไม่ปล่อยเธอไปไหนอีกแล้ว ด้วยความเขิน นางเอกจึงหลับตารอพระเอกจุมพิต แต่กลับพบว่าพระเอกลงตาปั๊มให้นางเอกที่แก้มของเธอแทน นางเอกจึงทำหน้างอน และตัดจบด้วยรอยยิ้มที่อันนุ่มนวลของพระเอก เป็นยังไงบ้างคะกับหนังเรื่องสาวเดอดากับคู่ขาโหด หากเพื่อนๆชอบก็สามารถแสดงความคิดเห็น และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ทางเราต้องขอไปก่อน ไว้ชมคลิปหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ